สวัสดีค่ะ ผักบุ้งสุดปังนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โชว์รูมเกษตรนวมินทร์นั่นเอง และเราก็ไปเบิกรถนี่เลย Pro 4X สีดำนะคะ คันแรกของประเทศไทยนั่นเองนะคะ ปี 2022 แล้วก็มีเตรียมส่งมอบให้กับคุณดอนนะคะ ที่สมุทรสาครกับพี่ปุ๊กนะคะแต่คันนี้นะคะมี story เด็ดๆด้วยนะ คันนี้นะลูกค้าถ้าไม่ได้เจอกับผักบุ้งบอกเลยว่าเลิกใช้นิสสันไปตลอดชีวิต นี่อยากรู้ใช่ไหมคะ ว่าเพราะอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะคะ หลังจากนำไปตกแต่ง Pro 4X 2022 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็กำลังเตรียมตัวไปส่งมอบรถที่สมุทรสาครนะคะ ให้กับคุณดอน แต่นี่เลยเราได้นำรถขึ้นรถสไลด์นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผักบุ้งจะขับตามไปด้วย เพราะว่าเราต้องมีการอธิบายการใช้งาน แล้วก็ไปตรวจรับมอบนะ แต่วันนั้นพี่ดอนได้มาหาผักบุ้งที่โชว์รูมจ่ายตังค์ให้ผักบุ้งปิดตัวเลขไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เวลานี้ก็6 โมงแล้วนะ ใกล้ได้เลิกแล้วก็เลิกพี่ดอนประมาณ9 โมง 9 นาทีนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สมุทรสาครค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอไปดูรถสไลด์ขึ้นก่อนนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ คันนี้นะคะได้มีการตกแต่งชุดแต่งมาจากโรงงานนะ เป็นแพ็กเกจเลยที่ผักบุ้งจัดให้นะคะ นี่เลยเป็นคิ้วไฟหน้านะคะ นี่นะคะ กันรอยมือเปิดประตูก็มีทั้ง4ประตูเลยนะ ฝาถังน้ำมัน คิ้วขอบไฟท้ายค่ะ นี่แผงข้างเขาเรียกอะไรอะแผงเปิดประตูท้ายรถเนี่ยโอ้โห ตรงกระบะ เต็มลำกันเลยนะคะคันนี้และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้เป็นล้อแม็กในยางอะไหล่นะ เป็นล้อแม็กมาจากโรงงานผักบุ้งได้มีการติดตั้งเพิ่มคือล็อกยางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ กันหายกันอะไรไปด้วยเนาะสำหรับกระบะท้ายรถของเรานะคะ สามารถล็อกได้นะ ไม่ต้องกลัวใครมานั่งกินเบียร์นะคะคันนี้และฟิล์มคันนี้นะคะ พี่ดอนได้เลือกติดตั้งเป็นฟิล์มบาวฟุ้งแอนตาลิก้านะคะ ก็คือตัวท็อปสุดนั่นเอง และพี่ดอนเป็นคนชำระค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดนะคะสำหรับคันนี้ หล่อไหมคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะกำลัง จะขึ้นไป และอย่าลืมนะคะสำหรับคันนี้เป็น 4X 2022 จะพูดว่าคันแรกของประเทศเลยก็ได้นะ 2022 เนี่ย แล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ก่อนไปติดตามเสียงรับชมจากพี่ดอนจริงๆนะคะว่าเพราะอะไรย้ำนะเพราะอะไรถ้าไม่เจอผักบุ้งจะเลิกซื้อนิสสันไปตลอดชีวิตเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะก็ได้เวลา 9:09 น.แล้วผักบุ้งก็จริงๆมาถึงก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ว่าเรามีการอธิบายตัวรถกันครบถ้วนแล้วค่ะทำเอกสารทุกอย่างครบถ้วนแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปชมภาพบรรยากาศเอาฤกษ์เอาชัยกันของพี่ดอนแล้วก็พี่ปุ๊กนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเอาฤกษ์เอาชัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็วันนี้จะขอสัมภาษณ์เจ้าของรถตัวจริงค่ะค่ะอยากสอบถามลุงดอนนิดนึงค่ะว่าเจอกับผักบุ้งที่ช่องทางไหนคะ
อ๋อจะดูใน YouTube มาครับ แล้วก็เจอ ได้ดูรีวิวของคุณผักบุ้ง แล้วก็เลยได้จดเบอร์โทรศัพท์ลองติดต่อไปดูนะฮะก็ได้คุยกันได้ประสานกันว่าต้องการรถแบบนี้คันนี้สีนี้รุ่นนี้ก็ได้รับการประสานมา แล้วก็วันรุ่งขึ้นคุณบุ้งก็มาหา แล้วก็ได้ตกลงกันเกี่ยวกับเรื่องความต้องการคร่าวๆแล้วก็เรื่องการดาวน์รถ แล้วก็อะไรต่ออะไรก็ตกลงกันได้ไปได้ด้วยดี นะฮะก็นัดรับรถกันคือวันนี้ ทุกอย่างก็ลงตัวหมดนะฮะได้รับการบริการที่ว่าก็พอดีพอสมควรนะฮะ ก็รู้สึกว่าไปเจอมา3 ศูนย์นะฮะก่อนที่จะเจอคุณบุ้ง เจอมา3 ศูนย์ศูนย์แรกไม่ใช่เซลล์เอาพนักงานเป้ามาขายรถกับผม ผมก็เลยบายศูนย์ที่2เขาได้ถามว่ามีรถให้ลองไหมมีรถจะมาอีก1 อาทิตย์ผมก็รอเสร็จปั๊บพอวันถึงวันนั้นมารถไม่มีรถไม่อะไรได้ อย่างนี้ก็เชื่อถือไม่ได้ก็บาย พอศูนย์ ระหว่างไปศูนย์ที่3นั่นแหละคืนนั้นเนี่ย ได้ดู YouTube ก็เลยเจอคุณบุ้งเขา เพราะฉะนั้นนี่พอเช้าที่ไปศูนย์ที่3ก็โทรติดต่อคุณบุ้งไว้ก่อน ว่าคร่าวๆว่าอย่างนี้นะเผื่อมีปัญหา03อีกเพราะเจอมา2ศูนย์แล้วคิดว่าต้องเจอแน่ปัญหา พอไปเจอปัญหา03ขึ้นมา บอกว่าซื้อรถแน่นอนมีรถให้ลองขับจะไม่ให้ลองขับอ้าวพอพูดกันตกลงว่าให้ลองขับเพราะเราซื้อแน่นอนผลสุดท้ายลองขับผมเอาพอเอาขึ้นมาเสร็จแล้วผมจะจองรถปรากฏว่าไม่ เซลไม่รู้เรื่องราคารถเท่าไหร่คิดเงินดาว 30% ก็คิดผิดไปหมด ผมก็ไม่ท้วงรอสักพักหนึ่งพอพักหนึ่งก็จะแถมอะไรต่ออะไรแถม ประกันภัยโนเนมให้ผมบอกเอ๊ะไม่ใช่วิริยะเหรอเขาบอกวิริยะไม่ได้บริษัทไม่ให้เดี๋ยวต้องถามหัวหน้าก่อนโทรถามหัวหน้าตกลงให้วิริยะเสร็จไปทำไปทำมาไอ้นั่นก็ไม่นี่ไอ้นี่ก็ไม่มีผมก็เลยเสียมารยาท ผมกดหาคุณบุ้งเลยโทรถามว่าคุณให้อะไรผมบ้างนะเปิดโฟนให้เขาฟังเนี่ยผมเจออย่างเงี้ยมา ผมยอมเสียมารยาท เนี่ยผมมาอย่างเงี้ยฉะนั้น ผมก็เลย03ผมก็เลยผมไม่เอาแล้วนะ เพราะว่าคุณดูแล้วมันความเชื่อถือมันน้อยแล้วก็เลยไม่เอาก็เลยออกมาติดต่อคุณบุ้งวันรุ่งขึ้นก็อย่างที่บอกคุณบุ้งก็มาหาแล้วก็ได้คุยกันได้ตกลงอะไรกันทุกอย่างก็ราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีนะฮะถ้าใครจะซื้อนิสสันนะฮะอย่าลืมลองใช้บริการคุณบุ้งดูแล้วความประทับใจสำหรับผมเนี่ยถ้าเกรด4ผมให้ 3.75 อ๋อยังไม่ถึง4ยังไม่ถึง 3.9 มันก็ดีพอสมควรสำหรับผมเพราะตกลงกันได้อยากได้นู่นอยากได้นี่พอคุยกันได้ก็คุยกันตกลงกันง่ายๆแล้วก็ ผมก็ฝากคุณบุ้งดูแลเกี่ยวกับว่าถ้าผมจะเข้าศูนย์ช่วยดูแลให้ด้วยเพราะว่าที่บ้านเนี่ย3บ้านเนี่ย ใช้รถของอีซูซุมาตลอด ศูนย์เขาบริการดีเซลล์เขาดีแฟนก็ยังให้ซื้ออีซูซุตอนนี้อีซูซุไม่มีตัวช่วยหลายๆอย่างที่ผมต้องการแต่ผมก็ไปเจอนิสสันที่ไปดูคุณนิธิท้วมประสงค์ กับคุณจิมมี่รีวิวเอาไว้ก็ว่าน่าสนใจผมก็จองไปแล้วอีซูซุผมทิ้งเลยแล้วก็หันมาหานิสสัน ก็ผมก็มั่นใจว่าผมชอบแล้วก็ตอบโจทย์ที่ผมต้องการนะฮะเพราะว่าผมขับรถผมไม่ได้ซิ่งผมไม่ได้ขับเร็วอะไรผมใช้ทำมาหากินนะฮะโอเคครับคุณบุ้ง
ค่ะ ก็วันนี้นะคะลุงดอนก็ได้พูดไปหมดแล้วแล้วก็ที่สำคัญที่ลุงดอนเปลี่ยนใจมาใช้รถยนต์นิสสันนะคะอย่างที่ได้ยินกันเลยก็คือเน้นเรื่องระบบความปลอดภัยและที่สำคัญคือมีกล้องรอบคันเพราะว่าในซอยที่เข้ามาเนี่ยรถจอดค่อนข้างเยอะลุงดอนก็เลยตัดสินใจว่าเอานิสสันเนี่ยแหละแล้วก็เป็นนิสสันคันแรกของบ้านด้วยนะคะสำหรับบ้านนี้และบอกเลยว่าคันนี้จะต้องแบบไม่ทำให้ผิดหวังเพราะว่าผักบุ้งมั่นใจในระบบรถยนต์ของนิสสันของเรานะที่ทำให้เราแบบอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะว่านิสสันมอเตอร์เนี่ยสร้างสรรค์แต่งานคุณภาพดีๆมาให้อยู่แล้วเนาะแล้วก็หลังจากนี้นะคะก็ผักบุ้งก็ขออวยพรให้รถคันนี้ทำมาค้าขึ้นนะหาเงินมาให้ลุงดอนและครอบครัวได้เยอะๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเห็นเลขป้ายไหมเขาแอบถูกกันไปแล้วนะบ้านนี้ค่ะเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะถูกเลขไหนกันอีกนะคะ
ใช่ใช่ ครับ
ก็วันนี้ ที่ทุกคนได้ยินเนาะก็คือผักบุ้งเคยบอกไว้ว่าถ้าไม่เจอกับผักบุ้งเนี่ยลุงดอนอ่ะจะเปลี่ยนใจแล้ว
คงจะไม่ซื้อ คงจะไม่ซื้ออีกแล้วครับเพราะว่าเบื่อศูนย์มากผมฝากนิสสันด้วยนะ ฝากนิสสันด้วยสำคัญนะเพราะว่าศูนย์บางศูนย์เนี่ยจะหาศูนย์ที่ดีๆได้น้อยมากเลย
ฝากนิสสัน
นิสสันเนี่ยเป็นรถที่ดีที่ใช้ได้เมื่อก่อนนี้บิ๊กเอ็มนี่เยี่ยมใครๆก็ใช้บิ๊กเอ็มความทนทานก็พอสมควรนะฮะ ถึงราคาขายจะตกมาก่อนหน่อยไม่มีปัญหาไอ้เรื่องนั้นเพราะผมใช้รถคุ้ม10 ปีแต่คราวนี้มันอยู่ที่ศูนย์บริการ
ค่ะ
ศูนย์บริการแล้วพวกเซลล์อะไรต่ออะไรเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญนิสสันถ้านิสสันเน้นจุดนี้มานะผมว่า ไม่ขี้เหร่ เนี่ยนิสสัน จะไต่เต้าขึ้นมาได้กลับขึ้นมาได้ก็เพราะว่าเนี่ย ตัวเนี้ยนาวาร่าตัวเนี้ย เพราะว่าสมรรถนะอะไรต่ออะไรมันก็ผมดำที่เนี่ยดีใช้ได้นะฮะผมไม่ไปขับซิ่งผมไม่ไปขับแข่งผมขับใช้ปกติเนี่ยดีสุดแล้ว
ดีจริง
นะฮะแล้วก็ผมก็คิดว่าผมก็ใช้10 ปีก็คงอยู่ได้เพราะว่า ผมไม่ได้ไปตกแต่งอะไรก็ตามปกติธรรมดา
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคันนี้ผักบุ้งได้ตกแต่งของศูนย์ก็คือของนิสสันมอเตอร์ทุกอย่างเลยให้กับรถคันนี้นะสำหรับรถลุงดอนแล้ว ค่ะก็พูดไปหมดแล้วเนาะหนูก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็อย่างที่บอกนะคะวันนี้ขอบคุณลุงดอนและพี่ปุ๊กมากๆนะคะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ที่ ไว้ใจให้ผักบุ้งดูแลนะแต่กว่าจะมีวันนี้บอกเลยว่าไม่ง่ายเนาะเพราะเข้าใจว่าลุงดอนผิดหวังมาตั้ง 3 ศูนย์กว่าจะมาเจอเราเป็นที่4 เวลาหนูพูดอะไรไปอาจจะแบบดูไม่น่าเชื่อถือแต่วันนี้หนูสร้างความเชื่อมั่นให้ลุงดอนได้ไหมคะ
ครับผมครับ ใช่ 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 ได้ครับได้เลยถ้าความเชื่อมั่นให้ผมว่า99%
อุ๊ย
ไม่ร้อยเพราะเปอร์เซ็นต์นึงนี่มันเป็นไปไม่ได้ที่อะไรที่100%เต็มใช่ไหมฮะ99%นี้ก็โอเคแล้วเพราะว่าผมไม่ผิดหวัง
ไม่ร้อย
ขอนู่นขอนี่ทำนู่นทำนี่ถามอะไรต่ออะไรโอเคชี้แจงได้หมดไม่เหมือนนั่นอ่ะดูโทรศัพท์อ่ะดูโทรศัพท์ตายแล้วเซลอะไรเข้าใจไหมฮะ
ค่ะก็อยากฝากอีกนิดนึงเซลล์ที่ดีเขาต้องเป็นยังไงคะลุงดอน
คือว่า
แนะนำหน่อย
ผมตามสายตาของผมนะฮะถ้าลูกค้าถามอะไรต่ออะไรเนี่ยเซลล์จะต้องตอบได้หมด นะฮะสมรรถนะเป็นยังไงไอ้นี่เป็นยังไงไอ้นี่เป็นยังไงเงินเท่านี้ดาวเท่านี้โอเคมีของแถมอะไรไม่ต้องมันกักกันนะฮะก็เซลล์ที่ดีน่าจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าสมมติว่าคนตื้อจะเอามากมายโอเคอันนี้มันเกิน overload ไปแล้ว เซลล์เขาก็จะบอกเราเราก็นี่เซลล์ที่ดีจะเป็นอย่างนี้ฮะแล้วก็ การตกลงใดๆมันรู้สึกมันจะง่ายนะฮะ
คือการรับปากเนาะพูดยังไงทำได้อย่างนั้น
ใช่ ใช่
ต้องไม่โกหกกัน
ใช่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 
แล้ววันนี้ผักบุ้งพอจะเป็นเซลล์ที่ดีให้กับลุงดอนได้ไหมคะ
ก็บอกไงฮะผมให้99ใช่ไหมความน่าเชื่อถือใช่ไหมแต่สมมุติไอ้คะแนนเนี่ยผมให้ 3.75 ไงที่บอกไง
<laughs> ค่ะ
ถ้าเต็ม4อะนะโอเค
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวบ๊ายบายให้กล้อง
ครับครับครับผม ครับขอให้ขายรถได้เยอะๆนะครับผม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
กู้ชื่อให้นิสสันหน่อย
<laughs> ได้ค่ะบ๊ายบายกล้องค่ะ
ครับโชคดีครับครับ